วันอาทิตย์ก็อยากไปเที่ยวแต่ติดนิดเดียวคือไม่มีตังค์สวัสดีเช้าวันอาทิตย์คือในคลิปเนี่ยถ่ายตั้งแต่วันอาทิตย์แต่จะตัดต่อและพากย์เสียงและจะได้อัพลงคลิปวันไหนไม่รู้คุณย่าของเด็กๆเสนอมาว่าเราพาเด็กๆไปเล่นที่สนามเด็กเล่นในร่มกันไหมเสนอมาก็ต้องสนองออกจากบ้านเรามาก็มาแวะรับย่าก่อนบ้านเรากับบ้านย่าอยู่ไม่ไกลกันเดินประมาณสิบนาทีก็ถึงปัญหาก็คือพอย่ามานั่งรถด้วยดิฉันก็ต้องปีนไปนั่งข้างหลังกับเด็กๆหุ่นดิฉันก็คือทุกคนนึกภาพออกไหมไม่ใช่เป็นคนอ้วนนะแต่เป็นคนตัวหนาเคยเห็นแต่ปลากระป๋องสามแม่ครัวแต่อันนี้คือปลากระป๋องสามแม่ลูกปลากระป๋องตัวอวบขาวตัวนี้ขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บปัญหาที่สองก็คือขาไปเนี่ยป๊าป๊ามังคุดเป็นคนไปส่งแต่ขากลับคือเราทั้งสี่คนจะต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านเองคิดบวกไว้ก่อนว่ายังไงก็ต้องรอดแต่ถ้าไม่รอดก็คงได้บวกกับลูกถึงแล้วก็ต้องมาถอดรองเท้าวางที่ชั้นรองเท้าก่อนเขาห้ามใส่รองเท้าเข้าไปข้างในแน่นอนลูกสาวดิฉันก็จะทำเองซะทุกอย่างโชคดีที่วันนี้มีย่ามาช่วยห้องถัดมาก็จะเป็นโซนแขวนเสื้อกันหนาวและมีล็อกเกอร์ให้เช่าสำหรับคนที่มีสิ่งของมีค่าเราไม่ได้เช่าแต่เราก็มีค่านะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เด็กหญิงเอลิซ่ามาถึงก็วิ่งแจ้นไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนไปผิดทางทางเข้าอยู่ทางนี้จะจองตั๋วมาทางออนไลน์หรือจะมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้มีอยู่หนึ่งข้อแม้คือไม่รับเงินสดของเราจองมาแล้วเรียบร้อยมาถึงก็มาสแกนบาร์โค้ดเข้าได้เลยเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์กลัวคนจะเยอะก็เลยพากันมาแต่เช้าเช้ามากเช้าจนรู้สึกวังเวงค่าเข้าสำหรับเด็กราคาสองร้อยเก้าโครนคิดเป็นเงินไทยประมาณหกร้อยเก้าสิบห้าบาทผู้ใหญ่ราคายี่สิบเก้าโครนคิดเป็นเงินไทยประมาณเก้าสิบห้าบาทส่วนของเด็กชายออสการ์เขาเห็นว่าหลับก็เลยให้เข้าฟรีไม่ใช่ก่อนหนึ่งขวบไม่ต้องเสียค่าเข้าสามารถเล่นอยู่ในนี้ได้เป็นเวลาสามชั่วโมงเด็กหญิงเอลิซาตื่นเต้นมากแบบมากสุดๆวิ่งวนไปทั่วเลยค่ะเพราะว่าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเล่นอันไหนก่อนดีหน้านี้ก็เคยพามาแต่ว่าตอนนั้นยังตัวเล็กเล่นอะไรยังไม่ค่อยได้รอบนี้คือแบบเล่นได้ทุกอย่างปีนป่ายได้ทุกที่สูงแค่ไหนก็ไม่กลัวแต่ก็ยังตัวเล็กเกินกว่าที่จะปล่อยให้เล่นคนเดียวเพราะฉะนั้นอีแม่ก็ต้องตามปีนป่ายไปด้วยทุกที่เหนื่อยมากหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมไม่เคยพูดถึงปู่กับย่าของเด็กๆบ้างเลยเขาไม่มาหาเลยหรอมาค่ะเขามาบ่อยด้วยแต่เขาไม่ชอบออกกล้องแล้วบางทีเขามาทานข้าวที่บ้านหรือเราไปทานที่บ้านปู่กับย่าดิฉันไม่กล้าถ่ายค่ะเกรงใจมีมารยาทนิดนึงมันเป็นเวลาครอบครัวเนาะปู่กับย่าเนี่ยแยกทางกันตั้งแต่ป๊าป๊ามังคุดยังเป็นวัยรุ่นบ้านย่าเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่แต่ปู่จะอยู่ไกลหน่อยเพราะฉะนั้นย่าก็จะมาบ่อยสุดย่าอายุหกสิบสามปีแล้วยังคงต้องทำงานอยู่ยังไม่เกษียณที่สวีเดนเนี่ยจะเกษียณกันประมาณอายุหกสิบห้าและได้ข่าวมาว่าอีกไม่นานจะเลื่อนเป็นหกสิบเจ็ดทำงานจนง่อมมีอยู่จริงเนื่องจากสังคมครอบครัวคนสวีเดนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันพอเรียนจบมีงานมีการทำเขาก็จะซื้อหรือเช่าบ้านย้ายออกมาอยู่เป็นของตัวเองปู่ย่าตายายก็จะมาช่วยเลี้ยงดูลูกหลานบ้างเป็นครั้งคราวอันนี้พูดในภาพรวมนะคะแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันออกไปย้ำแต่ละครอบครัวแตกต่างกันและถึงจะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันไม่ได้เจอหน้ากันทุกวันแต่ปู่ย่าและเด็กๆก็มีความสัมพันธ์ที่ดีรักใคร่กลมเกลียวเหมือนบ้านเรานั่นแหละอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ประเทศมีรัฐสวัสดิการที่ดีสำหรับพ่อแม่และเด็กทำให้พ่อแม่สามารถเลี้ยงลูกอยู่บ้านเองได้โดยที่ไม่ต้องฝากไว้กับปู่ย่าตายายให้เป็นคนเลี้ยงดูเช่นเวลาลูกป่วยพ่อแม่ก็สามารถลาหยุดงานดูแลลูกได้จนกว่าจะหายพร้อมทั้งยังได้รับเงินเดือนตามปกติรัฐบาลจัดให้มีศูนย์รับเลี้ยงเด็กตั้งแต่อายุหนึ่งขวบขึ้นไปก่อนสามขวบไม่ฟรีแต่ก็ไม่แพงเพื่อให้พ่อกับแม่สามารถกลับไปทำงานได้และสวัสดิการ อื่นๆอีกมากมาย
วันหลัง
ค่อยมาเล่าอีกเดี๋ยวคนดูจะเครียดพากมาตั้งยาวแล้ววันนี้ยังไม่มีอะไรให้หัวเราะเลยมีย่ามาช่วยอะเนาะมันก็ไม่ค่อยอีลุงตุงนางเท่าไหร่
ดี เขาเล่นจนเหนื่อยจนจะกลับบ้านแล้วเด็กชายออสการ์เพิ่งตื่น
ตื่นมาด้วยความงงงวยว่าอ้าวอยู่ที่ไหนเนี่ยให้เด็กชายออสการ์ตื่นตาตื่นใจกับของเล่นไปได้สักพักเวลาอันสมควรแก่การพักรับประทานอาหารคงเดาถูกว่าลูกสาวดิฉันไม่กินข้าวอย่างแน่นอน
ปล่อย ถึงเวลา ทุกคน จะกินไอติมสิ่งหนึ่ง
ไปอ้อนย่าที่ชอบเกี่ยวกับแม่ย่าดิฉันนี่ก็คือครั้งเวลาที่จะให้หลานทำอะไรหรือกินอะไรแกจะต้องถามก่อนว่าทำได้ไหมกินได้ไหมจะพูดเสมอเลยว่าเลี้ยงลูกสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันอีกอย่างดิฉันกับแม่ย่าเนี่ยเป็นคอน้ำชาเหมือนกันน้ำชาด้วยกันบ่อยชาสีขาวบ้างสีแดงบ้างฉะนั้นไม่มีเหตุการณ์แม่ผัวลูกสะใภ้หยุมหัวกันอย่างแน่นอนเอ๊ะหรือว่าหยุมกันตอนเมาแล้วดิฉันจำไม่ได้แล้วเวลาดื่มกับย่าทีไรทำไมหัวเจ็บๆที่เรากำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นสาวดิฉันมาเซอร์ไพรส์เขาพาลูกเขามาเล่นเหมือนเจอกัน
ทุก แก แล้ว จิบ น้ำ เพราะ ตอนไม่เมานะ ว่า ในขณะ นั้น เพื่อน เปล่า กัน
สี่แสนแปดหมื่น รอบดิฉันไม่เคยได้ไปสักทีล่าสุดนัดเจอเมื่อเดือนที่แล้วงานฉลองเพื่อนเรียนฉันก็ซื้อเตรียมของขวัญเรียบร้อยวันจริงลูกไม่สบายไม่ได้ไปก่อนเจอกันร้านเหล้ามีลูกเจอกันที่สนามเด็กเล่นมีอยู่จริงเจอตัวแล้วดิฉันก็เลยทำพิธีมอบของขวัญให้เพื่อนซะเลยยังไม่ทันจะอิ่มลูกสาวดิฉันวิ่งแจ้นอีกแถมจะเล่นสไลเดอร์อันใหญ่ด้วยนะ
ล่า จบ ถึง เมื่อ พอ ได้ กิน แล้ว ลูกเหรอ
ไม่ใช่แม่มันนี่แหละจากภาพก็น่าจะรู้แม่สนุกกว่าลูกสมัยเด็กไม่มีแบบนี้มีแต่วิ่งเล่นอยู่ตามทุ่งนาสไลเดอร์อะไรไม่มีหรอกมีแต่สไลด์โคลนและแน่นอนบ้านดิฉันกลัวไม่คุ้มอยู่สามชั่วโมงเต็มไม่รู้ว่าลูกสาวดิฉันไปโดนตัวไหนมาเชื่อไหมว่านั่งแค่ตอนที่กินไอติมนั่นแหละนั่งไม่ถึงห้านาทีอย่างอื่นไม่เล่นด้วยนะจะเล่นแต่สไลเดอร์อันนี้อย่างเดียวไม่ถ้วนว่ากี่รอบชายออสการ์ตอนนี้ก็หยุดรับบทชายผู้คลั่งไคล้การนอนไว้ก่อน
ดู สมัย ไง ส และ มา ที นับ เด็ก ขอเล่นก่อน
มาครั้งแรกไงโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากลูกมีความสุขแบบนี้เหนื่อยแค่ไหนแม่ก็ยอมดิฉันก็ไม่ธรรมดานะคะอายุเยอะแล้วแต่ยังแข็งแรงมากวิ่งตามเอลิซาไม่หยุดเหมือนกัน
ได้เห็น ย่า จะ เด็กหญิงเอลิซาเป็นคนรักเด็ก
ชอบเล่นกับเด็กๆทุกคน
ยกเว้นน้องชายตัวเอง
ถึงเวลาอันสมควรแล้วตัวเดินทางกลับภูมิลำเนาสาวดิฉันไม่ยอมเดินไปที่ป้ายรถเมล์เลยต้องให้ย่าเข็นเด็กชายออสการ์ส่วนดิฉันก็รับบทเป็นนางแบกแบกเด็กหญิงเอลิซาว่ารถเมล์จะออกแล้วต้องวิ่งแล้วไม่มีงอแงเพราะว่าเด็กหญิงเอลิซาได้ทำทุกอย่างเองสมใจย่าจูงมือเดินขึ้นรถเมล์เองแตะบัตรเองเลือกที่นั่งเองอย่างเดียวไม่ได้ขับรถเมล์เองต้องมาต่อรถเมล์สองต่อด้วยนะเนื่องจากมีคุณย่ามาช่วยทุกอย่างก็เลยผ่านพ้นไปได้เกือบดีมาลงที่ป้ายหน้าบ้านไม่อยากบอกลากับย่าใจจนก้าวขาไม่ออก
เตรียม ลูก ก็ ส่วน วันนี้ เพราะ วันนี้ ยา เหลือ และ และ พอ เสียใจ เสีย ไม่ยอมเดิน
และไม่ยอมนั่งรถเข็นปกติเดินเข้าบ้านสามนาทีเป็นสามชั่วโมงยังไม่ถึงบ้านเลยสวยสายเกาเราสายกินลากันไปด้วยพิซซ่าแสนอร่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเฮดัวดัวแปลว่าลาก่อนก่อนแปลว่าบ๊ายบาย
จาก กาย เธอ ส่วน ล้ำ แล้ว เฮด ลา
ตุ๊ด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  โอ้ เก่งมาก ตุ๊ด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  มามาให้ พาปาให้ตุ๊ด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  โอ้ย